มีสายลมแสงแดด กับวันที่สดใส ปล่อยหัวใจ ไปตามทางที่ทอดยาว ทุ่งหญ้าและภูเขา ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ มีจักรยานคู่ใจปั่นไปด้วยตัวเอง อยากชวนเธอไปด้วยกัน ปั่นตามหัวใจสักที พลังในใจที่ยังมีอยากเก็บไว้ โว้โว้ ปั่นไปเห็นโลกที่สวยงาม เก็บความทรงจำที่ริมทาง เก็บเธอข้างๆไว้ให้เธอ ปั่นไปด้วยกัน
ข้างหน้านั้นเป็น เขาเรียกว่าผานกเขานะครับเนี่ยอันนี้เรามาถึงผานกเขาแล้ว ถนนสวยงามมากรถไม่ค่อยมีวิ่ง แล้วก็จะมีเนินสลับเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ตอนนี้ แดดร้อนเริ่มจะไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่แบกหนักมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ลากพ่วงมา ข้างหลังก็ น่าจะเป็นท่านประธานกำลังตามมาอยู่ เนี่ยมุมนี้สวยสวยสวยมุมนี้ ตอนนี้เรามาถึงผานกเขาแล้วนะครับ กิโลเมตรที่เก้าสิบกิโลครับนี่เป็นผานกเขายังไม่ถึงภูผาม่าน แล้วเราจะแวะปั๊มเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทก่อน <laughs>
มีแสงลมแสงแด
<laughs> มาแล้วครับมาอ่า
ด วัน
จอดดื่มน้ำก่อน
ที่สดใส ปล่อยหัวใจ
พักก่อนพักก่อนพักก่อนเอออ่า
ไปตามทางที่ทอดยาว
ตอน ตอนนี้ขึ้นเนินมานะครับ
ทุ่งหญ้าและ
หมดพลัง
น่าจะสักสามกิโล
ภูเขา
เติมพลังอ่า
ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่
มีกล้วยมีอันนี้เขาเรียกขนม
จักรยานหัวใจปั่นไป
นามเล็บ อันนี้อันนี้เติมพลังเนี่ย
ด้วยตัว
อ่าถั่วตัดนี่สุดยอดเลยครับ
น้ำตาล
อืม
ข้าวเหนียวอยู่
เดี๋ยวอีก
ไปด้วยกัน
น่าจะอีกสัก สิบห้ากิโลก็น่าจะถึงครับ
ตามหัวใจสักที พลังในใจที่ยังมีอยากเก็บไว้ ปั่นไปเห็นโลกที่สวยงามเก็บความทรงจำที่ริมทางเก็บที่ข้างๆไว้ให้เธอ ปั่นไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไปด้วยกันหรือเปล่า ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะเธอ
ครับโอ้สุดยอดครับสถานที่ หาไม่มีอีกแล้วครับในประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวครับ
มีอะไร
ที่เป็นภูผาม่านครับ
โอ้
ที่อื่นก็เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งอื่นครับ อันนี้ของภูผาม่านก็มีที่เดียวในประเทศไทย
มันก็มีที่เดียว
ผมบอกถึงมาละ
ถูกถูก
มีที่เดียวในประเทศไทยครับภูผาม่าน เอาห้องอ้อมไป
ที่อื่นก็เป็นที่อื่นใช่ไหม ไปเลย นี่บรรยากาศที่ภูผาม่านนะครับ ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้ว เอ่อครับอันนี้บี้ครับบี้มาก่อน มาจองที่ไว้ให้ ตรงนี้โอ้สุดยอด เขาบอกว่าตื่นเช้าขึ้นมาจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนเลย พระอาทิตย์สวยครับ แล้วก็มันก็จะร้อน แล้วเราก็เราจะรีบเก็บของ <laughs> เก็บก่อนเพื่อนว่ามันร้อน
เพราะเราอยู่ใกล้ เห็นก่อนเขาเนี่ย
<laughs> อันนี้ที่มาของคำว่าภูผาม่านก็คือ มี นี่ไง มีภูที่เป็นหน้าผาเป็นม่าน เป็นม่านข้างหลัง
ครับแต่ไม่ธรรมดาครับ
<laughs>
แล้วกินเหลือ
ได้เลย
เออกินเหลือ
อาหารเยอะ อาหารเยอะ เยอะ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 อ่า
ไปทำรีบถ่ายแล้วไปทำงานแล้ว
มีอะไรกินมั่ง
โอ้ เทียบครับลูกชิ้น หมูย่าง
ลูกออเดอร์ก่อน
สวัสดีครับวันนี้เราขอต้อนรับเข้าสู่ บรรยากาศธรรมชาตินะครับภูผาม่านนะครับเราก็แคมปิ้งกัน ปั่นมาระยะทางก็เกือบเกือบร้อยกิโล พักผ่อน ก็อาหารการกินก็เพียบภาพ ก็ ชาบู องุ่นหมัก
ตบท้าย
มากินอะไรอ่ะ น้ำอะไร น้ำแดง
องุ่น
น้ำมา
องุ่นดอง
น้ำองุ่นองุ่น
องุ่นดอง
องุ่นดององุ่นดอง
องุ่นดองน้ำองุ่นดอง
โนเอลโนเอล
ใช่
เออ
ตบท้ายด้วยที่เด็ดที่สุดคือข้าวเหนียวปิ้ง
เอ อข้าวเหนียวปิ้งเออทีเด็ดนะครับอันนี้เลยโอ
ข้าวเหนียวปิ้ง ปิ้ง สูตรดั้งเดิมเลยครับ
จบ้เลยอันเดียว
สูตรดั้งเดิม
เนี่ยเลยร้อย
เรียบร้อย
ไม่ต้องกินข้าว
เข้าเต็นท์นอนนะจ๊ะเออ
ก็เต็นนอนเลย
กินข้าว
มือไม่กำอ่ะ
อืม อ่ะไข่เจียวหมูสับ
กินกับอันนี้
ของแท้เลย
กินกับอันนี้ สุกแล้วครับเนี่ย ไม่เอาเก้าอี้นะหาเก้าอี้ครับ โอ้ตอนนี้กำลังเก็บแล้วครับทีมงานเราเก็บแล้วครับจะกลับหนองบัวลำพูแล้ว
วันนี้ต้องปั่นอีกหนึ่งร้อยกิโลครับ
ครับ ครับใช่ไหม เสียดายไม่ได้ปั่นด้วยครับ
<laughs> นี่ปั่นกลับแล้วครับ เราเริ่มกลับตอน เก้านาฬิกาตอนนี้เราเก็บเก็บของสิ่งอย่างหมดแล้วกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้จะกลับทางชุมแพนะครับเป็นหนึ่งรอบวงแหวน ในการปั่นทางชุมแพจะไกลกว่าประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับ กลับแล้วครับ
มีสายลมแสงแดด กับวันที่สดใส ปล่อยหัวใจ ไปตามทางที่ทอดยาว ทุ่งหญ้าและภูเขา ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ มีจักรยานคู่ใจปั่นไปด้วยตัวเอง อยากชวนเธอไปด้วยกัน ปั่นตามหัวใจสักที พลังในใจที่ยัง
จะถึงบ้าน
มีอยากเก็บไว้
ครับ อีกประมาณสามสิบกิโลตอนนี้สีบุญเรืองแล้ว
โว้โว้ ปั่นไปเห็นโลกที่สวยงาม
อากาศร้อนมาก ทั้งวันเลยแทบจะไม่ได้หยุดเลย
ความทรงจำที่ริมทางเก็บที่ข้างๆไว้ให้เธอ ปั่นไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไปด้วยกันหรือเปล่า ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะเธอ ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไปด้วยกันหรือเปล่า ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะเธอ